วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับ ท้องฟ้าแจ่มใสถูก กับข้าวบ้านๆครับกับข้าวอีสานบ้านเฮา โอ้บักไซ ยี่สิบบาท ลำไยอาคอน นี่ก็แม่นบ่
บ้านสิขี่กลับแล้ว
สามเจ้านะเจ้าพุ่นเจ้านี่เจ้านี่สามอยู่นำกัน นั่นก็แม่นแต่น้อยๆวะ อาคอนหน่วยใหญ่กว่าหมู่ โดยใหญ่กว่าเพื่อนนะครับโอ้ซี ลำไยครับลำไย ลำไยเอราวัณ ดกดีจัง สู้ของอาคอนมาได้วะ
ก็นึกว่ามันอยู่ดีเนาะ
หมูติอันนั้นเนื้อเตะ ได้ละเท่านี้ละครับ เพิ่นคือเหลือหลายครับ
มาหมอรางวัล
<laughs> รางวัลรางวัล มีอะไรกินบ้างโอ้มีน้ำเว้ยซื้อน้ำ ชมพูยี่สิบบาท เอามามี เอาเงินให้ไปเอาไป เอาคืนแล้วบ่ <laughs> ใจนี่ สี่สิบบาท
โกโก้แก้วหนึ่ง
กินบ่ต้องกินโกโก้แก้วน้อย
กินแก้วไงใช่
ใส่ไข่มุกวะ ฮะ
ใช่
ใส่ โกโก้ไข่มุกสิบบาทสตรอเบอรี่ยี่สิบ แก้วใหญ่
สตรอเบอรี่ป่ะครับ
ครับยี่สิบบาท แก้วเล็กสิบบาทแก้วใหญ่ยี่สิบ อ๋อลืมบอกว่าบ่ใส่ไข่มุก บ่ใส่ไข่มุกผมเอาให้เพิ่นก่อน <laughs>
เอาเอาเอาแบบนี้เหรอ
เพราะผมเอาไปแช่ช่องฟิตนะแล้วมันแข็งกินบ่ได้ <laughs> ไข่มุกมัน หายไปเลยเหรอ ฟ้าขายดิบขายดี ไซมอน
ว่ามันยวนอุ่นบน
มาแล้วกลับมาละ หาซื้อของกิน เธอ
หาอยู่อยู่ไสวะ
ไปจากบ้านแล้วแล้วนะ
เนี่ยเหลือห้าร้อยเหลือแค่นี้แหละ ปลาหมึกไปแกงมาย่องมาแย่ไหม
สตรอเบอรี่ยี่สิบบาทครับ
ซื้ออันนี้เป็นแกงเห็ดหรือจะแกงมาย่องมาแย่หรือจะแกงเห็ดดู
หืมอืม
ซื้อปลาหมึกไปใส่ไหม
แกงไปเถอะบอ แกงธรรมดาอืม โอ้เป็นของแพงนี้ใกล้จะหมดแล้ว
เอาซื้อไปวัยรุ่นจะกลับมาง่ายไหมวะ
บอ สามวัน
เดี๋ยวพี่เชียร์
ซื้อไปไว้ หมดแล้วเหรอ ปลาทูหมดแล้วเหรอ โอ้ผักเยอะแยะครับผัก ส้มหน่วยละสิบบาท ซูชิ ญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นก็มา
ว้าอันผักขี้เหล็กแม่ก็มีแต่ว่าหนังบ่มี
ทำอะไรกิน
เมื่อวานที่ซื้อของมาไหน ฮะ
กับข้าวไม่มีนู่นน่ะข้างในน่ะ
กินกุ้งเนาะก็สิแซ่บเนาะ
กุ้งก็มีย่าง ซื้อไปสักห้าตัวสิ กุ้งห้าตัว <laughs> นี่กับข้าวนี่ก็พอแล้ว นี่นี่ไม่ต้องทำนี่
เออรู้อยู่
กับข้าวนี่ นี่นี่นี่ พะแนงกุ้ง
ไม่ชอบเธอก็เอา
บ่บ่กินบ่
นี่เลยครับ
เอาเลยพ่อจะเอาอะไรก็เอา
พะแนง พะแนงบ่เนี่ยหรือแกงเผ็ด
อันนี้เป็นพะแนง
เอาพะแนง
ปลาดุกกะเพรากรอบ
กับผัดนั่นเนาะ
แล้วแต่เธอฉันเอาพะแนง
ไข่ลูกสวย
กับผัดหรือไข่ลูกเคยก็ได้ไข่ ปลาทอดก็มี
เอาเพิ่มอีกครับดูเลยหลายอย่าง
หึ
แซลมอนได้ไหมมอน
ต้มปลาก็มี
อุ้ย
กินไหม
โจ๊กก็เซียวอย่าง
เดี๋ยวอยู่ดีๆมัน
พะแนงกันเหรอเอาแล้ว
พะแนง
ข้าวไม่มีเหรอพ่อ
อีกอย่างหนึ่ง
ข้าว
ข้าวเปล่า
ข้าวเอากี่ถุงถุงละสิบบาท
เอาสองถุง
ข้าวสองถุง
แกงส้มนี่เพิ่นเท่าไหร่นี่
แกงส้มถุงเท่าไหร่
น้ำส้มห้าสิบบาทครับผม
ห้าสิบ
กินไหมล่ะ
แล้วแต่เธอบอกถามซื้อๆถามให้เธอกิน
กินหอดมืออื่นเช้า อืม ต้มบ่ไหวหรอก
ไปไหมไซมอน
ไปเดินเลย
น้ำเขียวอ่ะ
อีหยังก็เจียวมะนาวมะนาวเจียวคน
มะนาวเขียวก็มี
แต่นั่นแหละเดี๋ยวแม่จะไป
ไปเอาบีบมะนาวมาบีบใส่มะนาวบีบใส่อีก อ๋อร้านนั้นบ่มาเขาในร้านนี้
ใส่ถุง
ผัดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุก ทอดกรอบปลาดุกเออ <laughs> ทอดกรอบปลาดุก ผัดกะเพราปลาดุก
กินด้วยไหมล่ะผัดเผ็ดปลาดุก
เพิ่นเอาหมูมาทำอะไรอ่ะ เขากำลังทำหมูอยู่
เนาะกินด้วยไหมผัดเผ็ดปลาดุก
กินกินกิน กิน
ระหว่างแกงส้มกับผัดเผ็ดปลาดุก
เอาอะไรเพิ่มอีกครับ ได้ยัง
แกงส้มไปเอาแกงส้มไปสดบ่มันฮ้อนบ่แกงส้มก็ได้
แกงส้ม
ครับ
ถุงเท่าไหร่
ห้าสิบแกงส้มเป็น
ห้าสิบเก้าสิบร้อยสิบบาทครับผม
ร้อยสิบบาท
พอละกลับได้
ไป เรียบร้อยครับกลับได้ครับตลาดซื้อของเสร็จแล้ว งบเท่าไหร่วะเนี่ยห้าร้อย